เอ้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นปัญหาแต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้สำคัญเลยมันสำคัญตรงที่ว่าเพราะไม่เกี่ยวกับผมไง
ค่ะ
แต่มันสำคัญตรงที่ว่าพี่จืดเดินผ่านบ้านผมที่อยุธยา
อืม
แล้วผมเชื่อมั่นในคนคนนี้ในพี่จืดเนี่ยตั้งแต่ค้านเขื่อนน้ำโจรตั้งแต่ ทำโรงเรียนเด็กรักป่าจากทุ่งนาจนกลายเป็นป่าชุมชนปรีธมเบลอเบล่าตั้งแต่ไป อดอาหารค้านไอ้ ผาเดียวดายตั้งแต่ทำตรงนี้แล้วลูกศิษย์พี่จืดที่เป็นเด็กรักป่าเนี่ยโอ้โหกิตติศัพท์ล่ำลือ
อยู่ตรงนี้หลายคนนะคะ
ดังนั้น ใช่ดังนั้นเนี่ย การที่พี่จืดลงทุน ถ้าเป็นผมเดินนะผมด่าเปิงอ่ะผมเล่น Facebook ตอนเดินเก่งแล้วผม พี่จืดบอกผมทำไม่เป็นเดี๋ยวรถไฟชนแล้วก็นานๆโพสทีอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็บอกว่าใช้ศาลนี่แหละมาเป็นตัวเปลี่ยน
อืม
เอามาเปลี่ยนกองทุนเนี่ยเข้าทางตีนทำไมพูดอย่างเงี้ยนะแต่ผมว่าคือกองทุนฟ้องปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นช่องเลยที่ว่า
ค่ะ
แสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่มันคาอย่างเงี้ยมันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แกก็โพสต์เลยว่าแกเดินมาเพื่อจะแพ้ แพ้ก็ได้ถูกปรับ 800,000 แกก็บอกว่าคงไม่ถึง 800,000 หรอกถ้าผ่อนใช้เดือนละ20 บาทไปจนตายแกก็ผ่อนได้ไม่เป็นไรหรือถ้าจะมาบอกให้ทำอะไรถ้าศาลสั่งแกก็ทำ
คุณค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็ศาลเนี่ยก็จะเป็นทางออก
ค่ะ
ใช่ไหมก็เปิดเป็นเวทีที่ไม่ต้องมีปณีประนอมหรือไม่ต้องเจรจาแล้วเราก็ใช้ศาลสั่งออกมาแต่จากจุดนี้ผมก็คิดว่าในกรณีของ นกเงือกบูโดกับจืดเนี่ยผมว่าผมก็ทำให้ผมรู้จักกองทุนสื่อเพิ่มขึ้น ถ้าพี่จืดปฏิรูปได้จริงไม่แน่ผมอาจจะไปขอทุนนะผมก็ยังอยากทำใช่ไหมแต่ถ้าเกิด ปฏิรูปไม่ได้ผมก็รู้แล้วอ๋อมันก็ไม่ได้เรื่องอย่างที่เก๋บอกมามันไม่มีมรรคมีผลอะไรที่ ปฏิรูปมา20 ปีแล้วมันก็ กองทุนสื่อก็เป็นหนึ่ง ในสิ่งที่ไม่ได้เรื่องนั้นอะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ที่ไม่มีกลไกที่จะปฏิรูปอะไรแต่ผมไม่รู้จักไงอันนี้ก็การเดินของคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สุดที่จะประกาศสิทธิ์แล้วก็สร้างเวทีในการที่จะสื่อสารบอกเล่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเดินใช่ไหมผมก็เดินเพราะอะไรเพราะทีวีมันไม่สัมภาษณ์ผมเรื่องเขื่อนแม่วงไงผมก็เดินจนผม ได้สัมภาษณ์จนกระทั่งผมมีพลังอำนาจพอที่จะ ไปคุยกับผู้มีอำนาจตัดสินใจ policy ก็เลื่อนเขื่อนแม่วงมาถึงทุกวันนี้มีการจัดการน้ำทางเลือกพี่จืดก็เหมือนกันดังนั้น เมื่อตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ลงทุนแสดงความบริสุทธิ์ใจความตั้งใจของตัวเองด้วยการเดินมา20 วัน
ค่ะ
นะครับดังนั้นผมคิดว่ากระบวนการที่ทำตรงนี้เนี่ย จะแพ้ชนะ ไม่มีอะไรถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
เพียงแต่แค่เดินตัดสินใจเดินมาขนาดนี้แล้วก็ทำให้มีคนรับรู้เรื่องมากขึ้น ผมคิดว่าถ้าเกิดกองทุนสื่อจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ย ผมก็ว่ากองทุนสื่อคงจะใจร้ายใจดำมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับไม่รู้จักคุณเล็กนะแต่ว่าโดยกระบวนการมันต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเพิ่มกระบวนการซึ่งทำไงจะเสียดายตังค์แล้วให้งานดีๆมันออกมา งานดีๆออกยังไม่พอนะออกแล้วต้องให้ผมได้ดูด้วยเพราะว่าอะไรวะมันหายไปไหนหมด
อืม
ใช่ไหมไม่รู้เลยมันอยู่ที่ไหนอะ ใช่ไหมครับมันก็ต้องเพิ่มกระบวนการตรงนี้เข้าไปผมก็คิดว่า พี่จืดก็ได้ทำอะไร มาเยอะแยะแล้วนะครับผมก็คิดว่า แกคงไม่เดินกลับหรอก <laughs> แกก็มาศาลด้วยอีกไม่ที่เห็นบอกจะขี่จักรยานมาไม่ที่จะหาวิธีมาแปลกๆยิ่งกองทุนสื่อยืดเยื้อไปเท่าไหร่เนี่ย ก็ได้ประชาสัมพันธ์กองทุนไปเรื่อยๆ
<laughs>
แต่ถ้าเกิดไม่เดินผ่าน
อยู่ที่ว่าประชาสัมพันธ์ในแง่มุมไหนใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกมันก็ทั้งหมดมันก็นำไปสู่เพราะพี่จืดเป็นคนที่ ใช้ตัวเองเนี่ยใช้การทำงานของตัวเองใช้การปฏิบัติของตัวเองเนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสารพัดเรื่องเลย
ค่ะ
แม้แต่เรื่องวงการการศึกษาสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ย โรงเรียนเด็กรักป่าเนี่ยก็คือสำนักแรกๆที่วางรากฐาน
ค่ะ
ทำให้ประเทศไทยมีการศึกษาสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ใช่ไหมฮะพี่จืดก็เป็นคนที่นำการเปลี่ยนแปลงนะผมก็คิดว่าครั้งนี้ก็เช่นกัน